ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ FT วริชภูมินะครับผมนะ วันนี้ก็ผมก็กลับมาที่เกม Royal Casino เหมือนเดิมนะครับผมนะเกมนี้สามารถหาเงินได้นะครับผมนะคือ1ล้านชิปต่อ100บาทนะครับผมนะ ก็ อย่างแรกที่เราเข้ามาให้เราสมัครล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมนะ ล็อกอินผ่าน Facebook ปุ๊บ เข้ามาปุ๊บให้เขามาที่หน้ากิจกรรมนะครับผมนะวิธีการปั๊มชิปนะครับผมนะเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้กรอก TMC นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้น TMC ไว้ให้ข้างบนนะครับ แล้วก็กรอกใส่จะได้รับ 100,000 ชิปนะครับฟรีๆนะครับผมนะ เกมนี้สามารถหาเงินได้ เวลา เราได้ 100,000 ชิปมาแล้วมาแลกเปลี่ยนนะครับผมนะมันจะเป็นบัตรเติมเงินนะครับผมหาเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับผมนะมี50บาท90แล้วก็150แล้วก็แลกของพวกโทรศัพท์นะครับ300 500แลกโทรศัพท์แลกทองนะครับผมนะเกมนี้นะ โอเคครับ เวลาเราจะแลกเป็นเงินสดนะครับผมนะและให้เราเข้ามาที่ส่งชิปนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะแอดมินไปนะครับผม ไลน์ของแอดมินนะครับ ตัวเนี้ย โอเคนะครับผม แนะนำนะครับผมเวลาจะเล่นนะครับปั๊มชิปนะครับเราได้มา 100,000 ชิปแล้วมาปั๊มมายิงปลา2คนก็ได้นะครับผมนะ ยิงปลาพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูนะครับผมนะ ขออนุญาตเอาเสียงลงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมันจะดังเกินไปนะครับผม โอเค นี่นะครับผมนะ เรามาปั๊มนี้ผมมีแค่225เหรียญนะครับผม ก็ผมจะยิงแค่ดอกละ5พอนะครับผมก็ยิงไปครับ เห็นไหมครับ มันแล้วแต่ดวงคนด้วยนะครับผมนะคือผมเอาไปแลกหมดแล้วนะครับผมนะ ประเด็นคือผมเอาไปแลกเป็นบัตรเติมเงินบัตร300 2ใบนะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม บัตรเติมเงิน2ใบผมแลกไปเนี่ยครับบัตร300 2ใบนะครับเนี่ยอันนี้ ประวัตินะครับผมโอเคคือเกมนี้ได้จริงนะครับได้ง่ายด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็มากรอก TMC ตรงนี้แล้วก็ได้ 100,000 ทิปแล้วก็ไปเล่นดูนะครับผมนะเล่นลองดูว่า เราเล่นขึ้นหรือเปล่าเลยแล้วแต่ดวงคนด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะก่อนที่เราจะแลกได้นะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผมนะ จะให้เป็น VIP 1 ก่อนนะครับของมือใหม่มันจะมีนะครับว่า29 บาทให้ขึ้นเป็น VIP 1 นะครับให้เราไปเติมเป็น VIP 1 แล้วมันจะมี ร้านค้านะครับผมให้แลกของรางวัลตรงนี้นะเพราะว่าเข้ามาแล้วไม่มี VIP มันจะไม่มีตัวแรกตัวนี้นะครับผมนะโอเคใครที่เข้าใจเกมนี้แล้วเล่น ชิปได้เยอะนะครับผมนะ ก็ นำมาแลกของรางวัลได้ที่ตรงนี้นะครับผมนะโอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ